มาครับ คลิปรสต้มโคล้ง เจอไหม คลิก
กล้องเรียบร้อย
สูตรนี้
คืนนี้แบบว่าอลังการโชว์ที่ต้องปรับตัวก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับ
อร่อยที่สุดแล้วครับ ก็มีอย่างกินอยากกิน
มาเจอกันใหม่ ไป
อาหารเกาหลีนี่แหละครับ
รอบๆที่เมืองนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีจุดไหนอีกนะ
เพราะว่าสั่งก็โดน
บอกเลยว่าวิวรอบๆนี่อลังการมากไปละ บ๊ายบาย
เอาฝาออกก่อนเนาะ ฝาปิด
ตอนเช้า
ถอดแว่นก่อน
มา ท้องฟ้าจะใสขึ้นแล้วก็
น้ำมันร้อน
จะขึ้น
เดี๋ยวแว่นสิลาย ไอขึ้น
แต่เช้า ขนมปัง กินไปรอบ
อืม ร้อนแท้
ก็ได้อยู่
เป่านะครับ คันบ่เป่านี่ เพดานเงิง ของแท้แท้ว่า เบิ่งดูปลาเขาให้มา กินทิดเดียว
ตรงนี้รู้สึกว่า แบบชัดเจนเห็นแจ้งแต่หวังว่าเดี๋ยวจะมีฟ้าฟ้าแล้วก็ฟ้าฝน โอเคทุกคน ไปกัน
อื้อหือ อื้อหือ กินข้าวกี่โมงเนี่ย บ่ายสองสิบ่ายสามแล้วครับ ผมก็ว่าสิสั่งแหละ แต่ว่าสั่งก็รออีกชั่วโมงหนึ่งก็บ่ไหวแล้ว
ถึงแล้วนะครับนี่คือชาวมาม่าเลคนะแล้วก็ข้างบนนี้เป็นทะเลทรายเดี๋ยวเราเดินขึ้นทะเลทรายกันแล้วว่า ผู้นำจะ
อร่อย
โอเค
สดน้ำนะ
นี่
แซ่บแซ่บ
เก่ง แต่ก็แล้วก็ โอ้โห วิวประหลาด ทะเลทราย แต่จากข้างหลังเป็นภูเขาที่เป็น หิมะ น้องมาบอก รีวิวซะก่อน
ขนาดวันหยุดก็งานหลายครับ อยู่ผู้เดียวพร้อม
และนี่คือทะเลทราย
บริษัทจ้างน้อยโพด
ของปากีสถานนะครับ
กะละคน
ชื่อว่าทะเลทรายปานาก็อยู่ห่างจากใจกลางเมืองสการดูประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ที่นี่มีชื่อหนึ่งนะครับว่าทะเลทรายเย็นครับ ก็มาจากว่าอากาศที่เย็นของที่นี่นั่นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างจากภาพจำของทะเลทรายทั่วไปที่เราจะมองว่าเฮ้ย
แต่ก็ว่าสนุกดีนะครับอยู่ผู้เดียว แล่นไปแล่นมา บ่ได้เซาจักเทื่อ
มันต้องร้อนสิ ซึ่งบางครั้งครับในช่วงฤดูหนาวนะครับในทะเลทรายจะเต็มไปด้วยหิมะที่นั้นซึ่งผมอยากเห็นตอนนั้นมากนะครับ อุณหภูมินะครับแบบต่ำๆเลยนะครับในฤดูหนาวเนี่ยก็มีลบ 25 องศาเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็จะแนะนำนะครับให้มาช่วงฤดูร้อนครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน อากาศนะครับก็จะกำลังเย็นพอดีพอดีนะครับ และจากทะเลทราย
เงินก็บ่ได้นำเขาดอกเงินน่ะ
ทะเลสาบหนึ่ง ชื่อว่าทะเลสาบทักลานานะครับ และด้วยความที่ตั้งอยู่สูงถึง 2,226 เมตร
เล่นมาบักโดนตั้งหลายปี
นะครับ ก็เลยทำให้ที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในทะเลทรายที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย
ได้อยู่ 3 เหรียญ <laughs> ปีใดได้100เหรียญ 60,000 นาทีก็บ่ได้นำเขาครับ
ดูภาพ ก็ ดูปะการังนะ ทางเดินนี่เป็นเหมือนเนินทรายนะ ถ้าเก็บภาพก็คือ ไหล
แต่ว่าก็เล่นไป
ภาพ
คิดฮอดหมู่ในเฟซ
ดูทางขึ้นน้ำตกนะครับ แล้วอยู่บนเนินทราย เยอะมาก
มีแรงท้องคัก
มาโผล่ท้องกันวะ ลืมตา
ของแท้แท้ว่า ใกล้เบิดแล้วครับ
เรามาต่อ
มานำกันเด้อ
เนินทรายนะอยู่ตรงนี้
สิใกล้คำสุดท้ายแล้วเด้
ทะเลทรายเขาขึ้นมาข้างบนละเอียดมากเลย โอ้โห เนินทราย
กินด้วยกันไหมสาวๆ
กับตัวบอดี้ที่ใช้แล้วค่ะ แล้วก็แกะลูกกลมๆทั้งหมดออกมาเลยค่ะ จากนั้นทาเบบี้ออยล์ลงบนผิวที่เราต้องการ เลยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นไป
อื้อหือ
ในวันวาเลนไทน์
อร่อยอร่อย โดนโดนเทื่อสิได้มานั่งกินจั่งซี้นะครับ แล้วก็ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าห่าลางเขาก็เข้ายามคืนจั่งซี้ ก็บ่มีเวลาเนาะครับ สิไปเที่ยวก็ปีละเทื่อ ถ้าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้เงินนำเขา ลงทุนไปหลายแล้ว สิเซาก็ เสียดาย กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง เบิดแล้ว แข้วแดงเบิด ติดแข้วเต็ม บ่อิ่มเนาะครับเดี๋ยวนี้ สงสัยสิออกไปซื้อถ้วยสอง ควิกรสต้มโคล้งโฆษณาของเขาด้วยครับนี่ บ๊ายบายครับ เอ้ยติดแก้ว